งวดใดงวดนั้น ตั้งใจว่าสิถืกจังจัง ตั้งใจว่าสิรวยคักคักๆแต่สุดท้ายอ้ายก็เป็นว่าเราจะได้วะนี่ปั๊ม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 มีใส่ใส่แล้วบ่ให้เจ้ามาทวงดอกอ้ายบ่ได้มาหลอกมาตัว แต่อ้ายบ่มีอีหลี มีใส่ใส่แล้ว แต่อ้ายบ่มีอีหลีบ่แม่นอ้ายขี้ถี่นี่ แต่อ้ายบ่มีอีหลี เลยคืนบ่ทันได้
ปล่อยซิงเกิลชานี่ว่าก่อนเกินกันเกินกัน
ฝากถึงเจ้ามือหวยเด้อพี่น้องบ่มีอีหลีช่วงนี้
โอ้
จน
ยตายตายตายเอาจัดไปพี่